สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้เรามา test สินค้ากันอีกแล้วนะครับผลิตภัณฑ์ Increase Magic Hair นะครับเป็นสเปรย์เซรั่มนะครับ นอกจากเป็นเซรั่มแล้วเนี่ยเขายังช่วยปกปิดนะครับ ปกป้องทรงผมเส้นผมของเราอีกด้วยนะครับ วันนี้เรามากับพี่ท่านนี้นะครับ เป็นรีวิวเกี่ยวกับผู้ชายนะครับ ท่านนี้เป็นผมบางนะครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ นะครับ วิธีการใช้ Increase Magic Hair ก็ง่ายมากเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะหวีผมของพี่ท่านนี้ก่อนนะครับ ให้ เขาเป็นทรงนะพี่เขาไม่ ได้เซตอะไรมามากนะครับ นี่เราจะเห็นนะครับ ถึงปัญหาตรงนี้นะฮะ มาถึงนะครับ เราแกะขวดเสร็จปุ๊บเขย่าก่อนเลยครับ เขย่าเยอะๆนะครับ Increase Magic Hair นะครับ แล้วก็ฉีดลงไปนะครับ วิธีการฉีดนะครับ ให้เราฉีดแบบฟิตฟิตฟิตนะฮะ นี่ กลิ่นหอมมากเลยนะครับ ผม แล้วมันก็ยังมีเซรั่มนะครับ ช่วยในการบำรุงผมด้วยนะครับ เราจะเห็นว่า ตอนนี้นะครับ ก็จะมีเซรั่มอยู่บนหัวพี่เขาด้วยนะครับ เราใช้ไดร์เป่านะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่มีไดร์เป่าผมนะครับ เราจะรอสักประมาณ 3-5 นาทีนะครับ เราจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ตรงนี้สามารถปิดผมหงอกได้ด้วยนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ ผม ใช้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีโอกาสทำให้เรามี ไรผมขึ้นอีกด้วยนะฮะ เราเป่าให้มันแห้งสักหน่อยนะครับ แล้วเราจะเติมตรงจุดไหนเนี่ย เดี๋ยวเราเติมเข้าไปเพิ่มเติมได้นะครับ ฉีดเองก็ได้นะครับ ง่ายมากเลยนะครับ เพียงไม่ถึง3 นาทีนะครับสเปรย์ก็แห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเป่าตรงนี้นิดนึง นะครับ ผมก็จะดูหนาขึ้นมากเลยนะครับ แล้วก็กลิ่นหอมมากๆด้วยนะครับ เนี่ย มีวิตามินอ ีนะครับ ก็บำรุง เส้นผม นะครับ โอเคนะครับ โอ้โห นะครับ เราดูหนาดกดำขึ้นมากเลยนะครับ จากเมื่อกี้นี้นะฮะโอเคนะครับ เราใช้อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณสัก 2-3 สัปดาห์นะครับ ให้เราเคยชินกับการใช้สเปรย์นะครับ ก็จะใช้ได้ทุกวัน รับรองว่ามั่นใจแน่นอนนะครับ อย่าลืมว่า Increase Magic Hair นะครับ ปิดผมบางสร้างผมใหม่ไว้ใจให้เราดูแลคุณนะครับ อย่าลืมนะครับ ซื้อสินค้าได้จากคนที่ส่งวิดีโอนี้ให้คุณเลยนะครับ สวัสดีครับ